แม่แมมเหลือแค่นี้เหรอ ฮะขนฟูๆหายไปไหน เอ้ยตลกอะดูดิหอมเลย ไปดูดิ โอ้ ฮัลโหล วันนี้ไม่ได้มีแค่สามคนนะคะมีนี่ เฮ้ย มอแมมอุ้ย ตกใจ นี่
แมว
อุ้ยอ้าปากด้วย นายจะไปไหนคะ
แมว ไป ส่งป้ากุ้งไปตัดขน ป้ากุ้งไปตัดขน
ป้ากุ้งตัดขนได้เหรอ
ก้นที่ไหน
ตลกอ่ะ
คนข้างหลังนู่น
เออนู่นนู่นนู่นแล้วหน้าขาวข้างหลังนู่น
ชื่ออะไร บอกเพื่อนๆหน่อย
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ แล้วหน้าขาวชื่ออะไร
ชื่อมอแมม
มอแมมจริงๆมีคนแอบดูด้วยดินี่ข้างหลังนี่ แมม
พี่กิ้งหมา
เอาเอาเขินกล้องไปละ มอแมม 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 เฮ้ยเฮ้ย ทำไมตื่นเต้นเหรอ ว้าว
อ้าวตื่นเต้น
แล้ว แมมแมม แมมแมม ว้าย ดูขนนะคะ มอมแมมสมชื่อเลย
น้องก็เปิดหมด
แมมเดี๋ยวมารับนะ เอ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ before กับ after ไปแล้วเอ้ย
ตอนแรกเข้ารูนู้น
ตลกอ่ะดูสิ
แล้วก็รูนี้
เหลือแค่นี้
ดีกว่าเดิมอีกนะเนี่ยไม่ต้องอ้อมมากไม่ต้องไปอ้อมข้างใน
แมม
เข้าออกนี่มานี่เลย
แมม แมม
แล้วเดี๋ยวก็เตรียมออก ไป
เว้ย
กลับบ้านเรา
แม่แมมเหลือแค่นี้เหรอ ฮะขนฟูๆหายไปไหน เอ้ยตลกอะดูดิหอมเลย ไปดูดิ โอ้ แมม แมมเขินเหรอหันมาดิ ว้าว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  ว้าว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 
นี่ล่ะลองจับหางมา
ฮะ
ตาม
ไปไหน
ลองจับหางได้ไหม
ได้สิลูกไปดิ
นู่
เฮ้ย นั่งมองแมมเหรอลูก โอเคค่ะ มองแมม มองแมม เออ มอมแมม ดูหน้าหน่อย หนูน้ำเหรอลูก มอมแมมเหลือตัวแค่นี้ ว้ายจ้าเอ๋ มีนาบอกมอมแมมกินน้ำหนูลูก
แม่กินน้ำตรงนี้
ใช่
ตาก
เหลือแค่นี้
ตาก แล้วขาตากค่ะ
เอาให้แมมดมสิ
หอม
เออ
โอเคคุณแม่
ว้าว สวยเนาะ มีนา มีนาไปจับมอมแมมสิขนมันนุ่มหรือเปล่า มาไปจับสิ
หนูลองไปจับอย่างอื่น อุ้ยนุ่มมาก
อืม <laughs> แกล้งมันเหรอ ฮะ ดูดิ เฮ้ย น่ารักอ่ะ เหลือตัวนิดเดียว <laughs> มอมแมม